ตรงประเด็นเปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจกับผมทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ ครับสำหรับรายการตรงประเด็นวันนี้นะครับผมก็เชิญดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยนะครับ Chief Economist ของเรานะครับมาคุยกันนะครับว่าวันนี้เป็นประเด็นพิเศษนะครับมีการล้มของแบงก์ในสหรัฐสองแบงก์นะครับแล้วก็มีแบงก์ปิดตัวเองไปนะครับโดยสมัครใจอีกแบงก์หนึ่งนะครับ
สรุปปิดไปสามแบงค์ภายในสามวัน
ปิดไปสามแบงก์นะครับภายในไม่กี่วันนะครับ
ครับ
ก็ เดี๋ยวขอกลับไปดูตลาดนิดนึงนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือตลาดเนี่ยเหวี่ยงมากๆนะครับแต่เหวี่ยงเป็นขาลงนะครับถ้าดูตลาดหุ้นทั่วโลกก็ลงไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนำโดยตลาดหุ้นสหรัฐนะครับช่วงระหว่างสัปดาห์ก็จะเหวี่ยงลงนะครับจากข่าวดีเป็นข่าวร้ายนะครับเพราะว่าตัวเลข Job Opening ออกมาดีนะครับคนก็กลัวว่า Fed จะขึ้นดอกเบี้ยเยอะนะครับแล้วทางประธาน Fed ก็มีท่าทีที่เข้มงวดนะครับแต่ว่าช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยเป็นข่าวร้ายที่เป็นข่าวร้ายจริงๆนะครับก็คือมีการล้มของแบงก์ในในสหรัฐนะครับแล้วก็เกิดลักษณะของ
ครับ
flight to safety ด้วยนะครับคนก็ไปซื้อบอนด์นะครับ bond yield สหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับประมาณสัก ยี่สิบห้า basis point นะครับจากขึ้นไปใกล้ๆ สี่เปอร์เซ็นต์ ในแง่ของ ten year นะครับจบสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่แถวแถว สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ตัว investment grade bond เนี่ยได้กำไรขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าประเด็นที่สำคัญเลยนะครับจริงๆเบื้องต้นอยากจะถามดร.พิพัฒน์นะครับถึง รายละเอียดสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่พูดถึงแบงค์ที่ล้มเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงฮะ
อืม ครับใช่ครับก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นนะครับแล้วก็หลายๆคนให้ความสนใจมากเลยเพราะว่าวงการแบงก์สหรัฐเนี่ยนะครับไม่เห็นแบงก์เจ๊งมาสักพักนึงแล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ สองพันแปด เนี่ยต้องบอกว่าเป็นธนาคารที่ที่ใหญ่ที่สุดที่ล้มนะครับต้องบอกว่าถ้าเราย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นแบงก์เนี่ยนะครับล้มก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าขนาดไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับต้องใช้คำว่าเป็นธนาคารอันดับสองในประวัติศาสตร์ที่เคยล้มเลยนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยคือ Washington Mutual ที่ล้มในช่วงปี สองพันแปด นะครับงั้นในแง่ของขนาดของของธนาคารที่ล้มเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีผลส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับนี้ผมอยากจะไล่นิดนึงนะครับว่าปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึงธนาคารล้มเนี่ยมันมักจะเกิดจากคุณภาพสินทรัพย์ของธนาคารไม่ค่อยดีใช่ไหมครับว่าเอ๊ะเอาไปปล่อยอะไรหรือว่าอย่างในช่วงปี สองพันแปด ที่ล้มกันเยอะๆก็คือไปมี exposure ในเรื่องของตลาดอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับก็ทำให้คุณภาพของ สินทรัพย์ที่ธนาคารถืออยู่เนี่ยมันหายไปนะครับแต่รอบนี้นะครับผมอยากสรุปเป็นสอง key risk เลยที่ทำให้แบงก์นี้ล้มเอาสรุปเป็นบทเรียนนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือ interest rate risk หรือว่าความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ย นะครับที่ที่ที่ประหลาดสำหรับรอบนี้คือมันไม่ได้เกิดจาก คุณภาพสินทรัพย์ที่มันแย่หรือว่า credit risk นะครับแต่เกิดจาก ความผันผวนหรือการปรับตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ทำให้มูลค่าของสินทรัพย์ที่เขาถือนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพันธบัตรรัฐบาล นะครับแต่พอ เวลาอัตราดอกเบี้ยมันขยับขึ้นแล้วขยับขึ้นเร็วๆเนี่ยนะครับมันก็ทำให้มูลค่าของพันธบัตรรัฐบาลถึงแม้ว่า คนยังเชื่อถือในพันธบัตรรัฐบาลอยู่นะครับแต่มูลค่าทางตลาดเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับอย่างอย่างลอง
อืม
imagine ง่ายๆว่าเมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ยธนาคารนี้อาจจะไปซื้อพันธบัตรไว้เคยจ่ายดอกเบี้ยคูปองสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับวันนี้คูปอง พันธบัตรสักสองปีสามปีเนี่ยขึ้นไปจะห้าแล้ว
อืม
ใช่ไหมครับซึ่งไอการที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้ไอของที่เคยซื้อไปเมื่อสองปีก่อนเนี่ย มีความน่าสนใจแล้วก็มูลค่าลดลงนะครับทั้งนั้นที่
คือเหมือนกับซื้อของแพง
เหมือนกับซื้อของแพงหรือให้ผลตอบแทน
ที่ดอกเบี้ยต่ำ
น้อยไปหน่อยใช่ไหมครับคนที่จะบอกว่าเอ้ยซื้อพันธบัตรที่เพิ่งออกเมื่อวานให้ดอกเบี้ย
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ กับพันธบัตรที่ออกเมื่อสองปีที่แล้วถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลสหรัฐเหมือนกันเนี่ยมูลค่าก็ไม่ไม่เท่ากันถูกไหมฮะไอ้ของที่ออกเมื่อสองปีที่แล้วมีคูปองแค่
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องมีมูลค่าน้อยกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นพอตีมูลค่ามาแล้วเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบแน่ๆกับอันที่สองนะครับก็คือเรื่องของฐานเงินฝากนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญเลยว่าธนาคารนี้พิเศษนิดนึงก็คือมีฐานเงินฝากที่ค่อนข้างกระจุกตัวนะครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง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 ไล่ลงไปดูก่อนเลยนะครับว่าธนาคารนี้คืออะไรนะครับแล้วเราเผชิญปัญหาได้ยังไงนะครับลองดูในสไลด์นะครับประเด็นประเด็นแรกเนี่ยนะครับก็คือธนาคารนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นธนาคารกระจอกนะครับเป็นธนาคารใหญ่อันดับ สิบแปด ของสหรัฐนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นธนาคารที่เป็นที่ชื่นชมของพวกกองทุน Venture Capital คือกองทุนที่ไปลงทุนในพวกสตาร์ทอัพทั้งหลาย นะครับแล้วก็ตัวสตาร์ทอัพเอง
อืม
นะครับถ้าเราไปดูเนี่ยนะเขาบอกว่าประมาณสักครึ่งหนึ่งของ บริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพเนี่ยมี ความสัมพันธ์ทางธนาคารเนี่ยกับกับธนาคารแห่งนี้พูดง่ายๆคือใช้ธนาคารนี้เป็น main bank
อืม
นะครับเพราะเขามี community ที่สตาร์ทอัพใช้ด้วยกันมีการมีบริการต่างๆซึ่ง ช่วยเหลือบริษัทกลุ่มเทคโนโลยีเช่นเปิด เอ พี ไอ พิเศษให้กับสตาร์ทอัพพวกอะไรต่างๆนะครับงั้นธนาคารครึ่งบริษัทสตาร์ทอัพครึ่งหนึ่งนะครับมี
อืม
มีความสำคัญมีมีความสัมพันธ์กับกับธนาคารนี้นะครับงั้นในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับในระหว่างที่เวลาเราฟังหลังโควิดดอกเบี้ยถูกเนี่ยนะครับแล้ว วี ซี โอ้โหเป็นธุรกิจที่หวือหวามากใช่ไหมครับ raise fund ได้เยอะแยะเลยเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่ธนาคารนี้ขยายตัวเร็วมากนะครับถ้าเราดูรูปนี้ในปี
อืม
สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับธนาคารนี้มีเงินฝากอยู่แค่ เจ็ดหมื่น กว่าล้านเอง
อืม
พอผ่านไปสองปี วี ซี raise fund ได้เยอะแยะเลยวันนี้เป็นแสนล้าน
ครับ
นะครับแล้วก็เวลา วี ซี raise fund ได้เนี่ยนะครับก็เอามาให้กับ สตาร์ทอัพใช่ไหมครับ
อืม
สตาร์ทอัพก็เอาเงินมาฝากกับธนาคารนี้
ครับ
ยิ่งทำให้ฐานเงินฝากเนี่ยมันก็วนอยู่ใน ecosystem เนี้ยแล้วก็โตค่อนข้างเร็วมาก
อืม
นะครับแล้วถามว่า เวลามีเงินที่โตขึ้นมาเยอะๆเนี่ยธนาคารนี้ทำยังไงนะครับอันนี้อันนี้อยากให้ดูรูปรูปนี้นิดหนึ่งนะครับฐานเงินฝากนะครับประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับสังเกตก็คือสีฟ้าสีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็น ชื่อของ industry ของบริษัทสตาร์ทอัพกันหมดเลย นะมีแค่
ก็คือผู้ฝากรายใหญ่
ผู้ฝากใช่ครับมีแค่สีแดงกับ other เนี่ยนะครับประมาณสัก
รายย่อยแค่สีแดงอืม
แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ที่ไม่ได้เป็นพวกบริษัท tech หรือว่าบริษัทสตาร์ทอัพใหญ่ๆงั้น concentration ของเงินฝากส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับพูดง่ายๆคือฐานเงินฝากเนี่ยมันไม่ได้กระจาย
อืม ครับ
นะครับงั้นเวลาเจอปัญหาทีแล้วเขาดึงเงินออกเนี่ยมันเลยวิ่งออกไปได้ได้ได้ค่อนข้างเร็วมากนะครับแต่ถ้าเราไปดูนะครับว่าบริษัทเนี้ยธนาคารเนี้ยนะครับได้เงินฝากไปเยอะเนี่ยเอาไปทำอะไร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทิ้งไว้ใน fixed income นะครับ
อืม
หรืออีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยทิ้งไว้เงินสด
ครับ
คือพูดง่ายๆคือโอ้โหบริษัทธนาคารนี้ค่อนข้างระมัดระวังแล้วนะครับในการบริหารจัดการสินทรัพย์ในแง่ของ credit risk คือคือไป expose หรือมีความเสี่ยงจากการไปปล่อยกู้เนี่ยน้อยมาก
อืม
อัตราการปล่อยกู้เนี่ยมีแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับแล้วใน
อืม ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเชื่อไหมฮะ เอ็น พี แอล แค่ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
งั้นแสดงว่าโอ้โหคุณภาพสินทรัพย์ค่อนข้างดีมากทิ้งเงินไว้ในสภาพคล่องค่อนข้างสูง
ครับ
แต่มาตกม้าตายตรงที่ว่าเวลาเอาเงินไปทิ้งในสภาพคล่องสูงแล้วเนี่ยไม่ได้บริหารจัดการเรื่องความเสี่ยงของอัตราดอกเบี้ย
อืม
ใช่ไหมอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไปพออัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยสินทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ย มีความเสียหายในในในแง่ของมูลค่า
ครับ
นะครับก็ทำให้ได้รับผลกระทบนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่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 เกิดขึ้นก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้เราเล่ากันว่า วี ซี raise fund ได้เยอะ startup ได้เงินไปเยอะเอาเงินกลับมาฝากเยอะนะครับในช่วงไตรมาสหลังๆเนี่ยตั้งแต่สภาพคล่องเริ่มหดเงินดอกเบี้ยเริ่มขึ้นเนี่ย วี ซี ก็ไม่ได้แบบ ใช้เงินคล่องได้อย่างเหมือนเดิมใช่ไหมไอการ
อืม
raise fund ก็ค่อนข้างยากเราจะไม่เคยเห็นการ launch ของพวก venture capital fund เท่าไหร่นักในช่วง สองสาม ไตรมาสที่ผ่านมา สิ่งที่เกิดขึ้นเจอปัญหาสิ่งที่เราเรียกว่า cash burn นะครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆคือ startup เนี่ยเป็นส่วนใหญ่โดย definition เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ไม่มีรายได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะพึ่งพาความอยู่รอดเนี่ยจากการระดมทุน นะครับแล้วก็เอาเงินที่ได้เนี่ยเอามาจ่ายค่าเงินเดือนค่าเช่าบ้านอะไรต่างๆใช่ไหมครับงั้นสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า cash burn อยู่แล้วคือต้องเผาเงินทิ้ง นะจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะ
อืม
product หารายได้ได้หรืออะไรต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมครับซึ่งระหว่างที่เงินไม่ค่อยเข้าเนี่ยแต่ cash ยัง burn ออกอยู่เรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าเงินฝากของบริษัทสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ต้องเอาไปจ่ายค่าพนักงานจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยมันก็ไหลออกไปเรื่อยๆโดยธรรมชาติอันนี้ยังไม่ได้มี bank run นะครับในช่วง สามสี่ไตรมาสที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าอัตราการลดลงของเงินฝากเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างเร็ว
อืม
นะครับและนะครับสิ่งที่ทำให้ ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มระเบิดขึ้นเนี่ยก็คือเมื่อวันพุธใช่ไหมครับที่ธนาคารเนี่ยออกมาบอกนะครับว่าได้ขาย พันธบัตรออกไป สองหมื่นหนึ่งพัน ล้าน มีการขาดทุนเกิดขึ้น หนึ่งจุดแปด พันล้านนะครับแล้วไอ้การขายตรงนี้นะครับมันทำให้ไป
อืม
trigger ทำให้เงินกองทุนของธนาคารเนี่ยลดลงทำให้ธนาคารเนี่ยต้องบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเพิ่มทุนตามมาด้วย
อืม
ทีนี้คนก็มาเริ่มแคะเลยครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมมันเกิดความเสียหายได้เยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ก็อยากให้ดูนิดนึงนะครับว่าสีแดงๆที่เราวงไว้เนี่ยนะครับก็คือเป็นสิ่งพอร์ตการลงทุนเป็นบอนด์ที่เราเรียกว่า available for sale หรือ เอ เอฟ เอส เนี่ยนะครับสังเกตก็คือมีเขาถืออยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ล้านนะครับนั่งทับการขาดทุนอยู่ประมาณ สองพัน ล้าน
อืม
ขายไปขายทิ้งไป สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านก็ realize การขาดทุนทันที หนึ่งพันแปดร้อย ล้านและจริงๆคนก็ดูว่าเอ๊ะแต่นี่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าทุนของธนาคารเนี่ยมีตั้ง
ครับ
หมื่นหกพัน ล้าน
อืม
อันนี้ก็ไม่ถึงประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆไม่น่าจะเป็นอะไรมากแต่สิ่งที่อีกอันนึงที่น่ากังวลนะครับก็คือพอร์ตที่เรียกว่า hold to maturity หรือ เอช ที เอ็ม เนี่ยนะครับเขาทิ้งไว้อีก เก้าหมื่น ล้าน
อืม
นะครับซึ่ง เก้าหมื่น ล้านเนี่ยนั่งทับขาดทุนอีก หมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
ทุนของบริษัทเนี่ยมีแค่ หมื่นหกพัน ล้านนะครับถ้านะครับทุกคนถอนเงินหมด
ครับ
นะครับต้อง realize การขาดทุนอันนี้ทันที
เข้าใจว่าส่วนหลังนี่ตอนแรกไม่ได้ realize
ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในไม่ได้สะท้อนใน
ไม่ได้สะท้อนใน
balance sheet ไม่ได้
balance sheet กำไรขาดทุนไม่ได้สะท้อน
สะท้อนในในในทุนอะไรเลยนะครับไอ้ส่วนที่เป็น
ครับ
available for sale เนี่ยโชว์ใน balance sheet แต่ไม่ได้โชว์ใน
อืม
capital ratio พอขายปุ๊บเนี่ยนะครับ balance sheet ไม่เปลี่ยนนะครับแต่ capital ratio เปลี่ยนก็เลยต้องต้องเพิ่มทุน แต่ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนที่ book ที่เขาใช้คำว่าต้นทุนหักด้วยการเปลี่ยนแปลงต่างๆ แต่ไม่ใช่ market value
อืม
นะครับซึ่งอย่างผมว่าปัญหาคือนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ไปฝากเงินเอาไว้เนี่ยรู้ตรงนี้เปิดมาดูปุ๊บอ้าวแปลว่าถ้าทุกคนนะครับถึงแม้ว่าคุณภาพของสินทรัพย์ของธนาคารเนี่ยดีมากนะฮะแต่ถ้าทุกคนถอนปุ๊บเนี่ยจะบังคับให้ธนาคารเนี่ยต้อง
อืม
realize loss ทันที หมื่นห้าพัน ล้าน
อืม
บนทุนที่มีอยู่ หมื่นหกพัน ล้าน คืออันนี้จะบอกว่าเป็นความซวยบังเกิด <laughs> แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
นะครับแต่ว่าก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็นประเด็นที่หลายๆคนตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็การบริหารความเสี่ยงเนี่ยเกิดอย่างนี้ได้ยังไงนะครับทันทีที่มีปัญหานี้ขึ้นนะครับคนก็เริ่มไปล่าแม่มดเลยนะครับ
อืม
ไปเปิดดูเลยว่าใครจะเจอปัญหาคล้ายๆแบบนี้บ้างนะครับดูภาพทางซ้ายอันนี้นะครับก็คือจะสะท้อนให้เห็นว่า เอส ไอ วี บี Bank หรือว่า Silicon Valley Bank เนี่ยนะครับมีใช้คำว่า adjusted tier one capital ก็คืออัตราส่วนทุนเนี่ยถ้าหักไอสิ่งที่ขาดทุนเพราะการตีมูลค่าของพันธบัตรเนี่ยนะครับทุนแทบจะหายหมดเลย
อืม
นะครับคนก็จะมาดูเอ๊ะแล้วคนอื่นเป็นปัญหาไหมนะครับก็จะสังเกตว่าก็จะมีปัญหาต่างๆกันไป แต่ว่าไม่ได้รุนแรง
แต่ก็ยังดูโอเค
ใช่ก็
อันนี้จะแย่สุดตัว เอส วี บี
ใช่ครับแล้วก็จะเน้นย้ำว่าปัญหาเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่
อืม
ถ้านะครับไม่ได้ถูกบังคับขาย
อืม
นะเพราะอะไรครับเพราะเมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันนะครับพันธบัตรพวกนี้เป็นพันธบัตรของรัฐบาล Mortgage Backed Security ซึ่งมีคุณภาพดีมาก ถ้าไม่ได้ถูกบังคับขายนะครับถ้าผม hold to maturity คือถือไปจนพันธบัตรเนี่ยมันหมดมูลค่าอย่างเช่นสมมติผมถือ สาม ปี วันนี้อาจจะลงไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าผมถือจนครบ สาม ปีเนี่ยมูลค่าของมันก็จะกลับไปที่พา
อืม
ก็คือ หนึ่งร้อย บาทเหมือนเดิมไอ้การขาดทุนนี้ก็จะหายไป
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในการรอเนี่ยจะทำให้การขาดทุนเนี่ยค่อยๆหายไปเอง แต่ถ้าถูกบังคับวันนี้ก็เหมือนกับสินทรัพย์ที่ถูก
อืม
fire sale ใช่ไหมครับว่าถูกบังคับให้ขายวันนี้ก็ได้ราคาตลาดวันนี้
อืม อืม
ทั้งทั้งที่ปัจจัยพื้นฐานมันดีกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเรื่องของการขาดความมั่นใจนะครับทำให้เกิด bank run
อืม
นะครับที่มีต้นเหตุมาจากทั้งความเสี่ยงของความเสี่ยงของอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ความเสี่ยงของการมีฐานเงินฝากที่กระจุกตัวหรือว่าไม่กระจายตัวคือส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่อาจจะเข้าใจตรงนี้พร้อมๆกันและเห็นแล้วก็ลุยพร้อมกันเลยแล้วยังไม่ยังไม่จบใช่ไหมครับเวลาเกิดปัญหาปุ๊บเนี่ยมีนักลงทุนที่ชื่อดังนะอย่างปีเตอร์ทิลเนี่ยออกมาบอกใครมีเงินเอาออกให้หมด
อืม อืม อืม
นะซึ่งซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับว่าเวลาเราคุยพูดถึงธนาคารเนี่ยถึงธนาคารจะมั่นคงขนาดไหนถ้าหมดความมั่นใจพร้อมๆกันเนี่ย
ครับ อืม
สินทรัพย์ที่มีสภาพคล่องของธนาคารไม่มีสภาพคล่องไม่มีธนาคารไหนดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องเพียงพอที่จะให้คนมาถอนเงินได้ไปทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับธนาคารนี้นะครับอย่างที่คุยกันนะครับวันเดียวมีคนมาถอนเงิน
อืม
สี่หมื่นสองพัน ล้าน
อืม
นะครับจากยอดเงินฝากทั้งหมดแสนกว่าล้านแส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 นกว่าล้านเนี่ยนะครับงั้นหายไป ประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งในสี่เลย
อืม
ซึ่งซึ่งต้องถือว่าเป็นการ run ที่ค่อนข้างรุนแรงมาก นั่นคือเป็นสาเหตุว่าทำไม เอฟ ดี ไอ ซี แล้วก็ทางการเนี่ยต้องรีบเข้ามาจัดการเลย เพื่อที่จะ
อืม
prefer preserve นะครับหรือรักษาคุณภาพของสินทรัพย์ของธนาคารเนี่ยให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะมีเงินเนี่ยไปแบ่งปันกับ
อืม
ผู้ผู้ฝากเงินอื่นๆนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยให้ถูก fire sale ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมูลค่าก็จะ realize ขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเหลือเงินน้อยลงในการมาแบ่งกันระหว่างผู้ฝากเงินที่เหลือ
อืม
นะครับงั้นจริงๆต้องชื่นชมนะครับว่าการที่ เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยประกาศปิดธนาคารในวันศุกร์ต้องถือว่าเร็วมากนะครับแค่ สอง วันปิดเลย
ครับ
นะครับก็เป็นการรักษาผลประโยชน์ของผู้ฝากเงินที่เหลือจริงๆนะฮะ
อืมแต่ถ้ามองอย่างนี้มันก็ค่อนข้างเหมือนเหมือนแกะดำในอุตสาหกรรมธนาคารสหรัฐไหมทั้งในแง่ของ concentration จากผู้ฝาก
ครับ
จาก วี ซี ที่กระจุกตัวมากๆกระจุกตัวในแง่ของพอร์ตลงทุนแล้วก็ลงทุนในจังหวะที่ยิวต่ำ แล้วก็สุดท้ายขาดทุนเยอะ
ใช่ครับก็ก็จริงๆต้องบอกว่าโมเดลนี้ก็เป็นโมเดลที่ไม่ใช่โมเดลปกติใช่ไหมครับโมเดลปกติของธนาคารทั่วไปที่เรารู้จักกันก็คือเขาจะมีฐานเงินฝากที่ค่อนข้างกว้างใช่ไหมครับมีผู้ฝากเงินรายย่อย
อืม อืม
มีผู้ฝากเงินหลายๆฝ่ายที่คงจะไม่ขยับพร้อมกันนะก็หวังว่าการใช้คำว่า
อืม
stickiness หรือว่าการยึดติดของเงินฝากเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ใช่ไหมครับแล้วก็การบริหารส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะมีการบริหารจัดการหรือการป้องกันความเสี่ยงของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าในแง่ของ
อืม
credit risk เนี่ยมีน้อยใช่ไหมครับก็คือไม่ได้ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่คุณภาพแย่ๆแต่ดันไปมีความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมากไปหน่อย
อืม
แล้วไม่ได้บริหารจัดการด้วยนะก็ก็เลยเพราะว่าจริงๆผมว่าโมเดลตัวธนาคารเองเนี่ยก็ไม่ได้กะจะได้ดอกเบี้ยจากจากการฝากเงินแล้วก็ปล่อยกู้อยู่แล้ว
อืม อืม
นะครับแต่ว่าเป็นการให้บริการพวกสตาร์ทอัพมากกว่านะครับงั้นก็ส่วนหนึ่งก็ก็คือการสร้าง
อืม
ecosystem ของบริษัทสตาร์ทอัพแล้วก็ไปเก็บค่า fee ตรงนู้นตรงนี้มากกว่า ซึ่งเอาตัวจริงๆในโมเดลเนี่ยก็ความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะแต่ดันมาตกม้าตายตรงความเสี่ยง
แต่ถ้า ในภาวะที่ดอกเบี้ยไม่ได้ขึ้นแรงนะแต่นี่มันขึ้นแรงมาก
ใช่ ใช่ครับ
แต่เผื่อภาวะปัจจุบันไปปล่อยกู้แบบปกติให้บริษัทที่เป็น floating เนี่ยยังเสี่ยงน้อยกว่าในแง่ดอกเบี้ยด้วยซ้ำใช่ไหม
ใช่ ใช่ อันนี้ต้องบอกว่า gap คือความเสี่ยงของอัตรา ดอกเบี้ยเนี่ยเป็นเป็น lesson learn ที่สำคัญมากเลยนะแล้วก็คำถามที่หลายคนถามคือ เอ๊ะ อย่างนี้เขาไม่ได้ stress test กันเหรอ ทำไม test แบบนี้ไม่เจอได้ไง นี่มันง่ายมากใช่ไหมแล้วหลายคนบอกโอ้
อืม
after the fact นี่มัน so obvious คือมันดูง่ายมากว่ามันมีปัญหา แต่ว่ามันก็มันก็ไป
เข้าใจว่าใหญ่ไม่พอที่จะอยู่ในกลุ่มที่จะต้องถูก stress test ใช่ไหม
เอ่อก็อาจจะ subject to regulation ที่อ่อนหน่อยใช่ไหมครับเข้าใจว่า
อืม
cap เนี่ยประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญใช่ไหมครับ ธนาคารนี้อยู่ใต้ สองแสนห้าหมื่นล้านเหรียญพอดีเลย
นิดหนึ่ง อืม
นะเพราะฉะนั้น regulation บางอย่าง เช่นพวกการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องนะครับหรือ stress test แบบที่เป็น systemically important bank หรือธนาคารที่มีความสำคัญต่อระบบเนี่ย
อืม
ธนาคารนี้ไม่ต้องถูกรวมในนั้น
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็อาจจะบอกว่าอยู่ใต้ radar screen พอดีเลย แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับเป็นธนาคารที่ล้มใหญ่อันดับสองของประวัติศาสตร์
อืม
ระบบธนาคารสหรัฐก็ต้องถือว่าเป็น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 ค่อนข้างใหญ่มาก
ครับทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยไม่ว่าสาเหตุจากอะไรเนี่ย
ฮะ
ถัดไปทางการเขาจะทำเขาทำอะไรมาแล้วแล้วก็จะทำอะไรต่อไปเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
ครับ ครับก็อย่างที่เห็นนะครับประเด็นที่หนึ่งเลยก็คือเมื่อวันศุกร์เนี่ย เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยได้ ยึดไปแล้วคือพูดง่ายๆเข้าไปบริหารจัดการง่ายๆคือสั่งปิดแบงค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจากเดิมเนี่ยนะครับ เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยโดยทั่วไปก็คือสถาบันประกันเงินฝากของของสหรัฐนะครับกฎหมายทั่วไปเนี่ยก็คือจะ คุ้มครองเงินฝากไม่เกินบัญชีละ สองแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐนะครับแต่อย่างที่เห็นรูปเมื่อกี้นะครับว่าธนาคารเนี้ยนะครับลูกค้าส่วนใหญ่เป็นลูกค้ารายใหญ่
ลูกค้ารายใหญ่เยอะมาก
นะครับประมาณสัก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้รับการคุ้มครอง ถูกไหมฮะเพราะว่าไอ้ที่ฝากแค่ สองแสนห้าหมื่น มีน้อยมากส่วนใหญ่อาจจะฝาก ห้า ล้าน สิบ ล้าน ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้รับการคุ้มครองนะครับอ่าทีนี้มันก็เจอปัญหาเต็มไปหมดเลยว่าเอ๊ะแล้วทำไงล่ะแล้วเงินจะลามไหมเดี๋ยวจะมีธนาคารคล้ายๆงี้ล้มไหมนะฮะหรือว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันสตาร์ทอัพเนี่ยที่ปกติเนี่ยเจอปัญหา cash burn อยู่แล้วคือต้องเผาเงินทิ้งเนี่ยวันนี้ไม่มี
อืม
cash ให้ burn แล้วนะครับเพราะเงินติดไว้ในธนาคาร
อืม
มันจะลามกลายเป็นปัญหาเชิงระบบต่อเนื่องหรือไม่ใช่ไหมครับอันนั้นก็คือเป็นปัญหาที่ที่เราคุยกันในวันศุกร์วันเสาร์พอวันอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องยอมรับอีกรอบนึงนะครับว่าทางการสหรัฐเนี่ยจัดการเร็วมาก
เร็วมากอืม
นะครับ ออกโปรแกรมสองอันใหญ่ๆนะครับซึ่งสองอันนี้ต้องการการอนุมัติจากทั้ง Fed นะครับคือธนาคารกลางนะครับทั้ง Treasury ก็คือกระทรวงการคลังแล้วก็ต้องได้รับไฟเขียวจากประธานาธิบดีคือไบเดนนะครับแล้วก็ agree ร่วมกันในบอร์ดของ เอฟ ดี ไอ ซี คือสถาบันการเงินฝาก
อืม
นะครับคืออันนี้ต้องบอกว่าโหจัดการ coordinate กันกันได้เร็วมากนะภายในแค่วันครึ่งเนี่ยจบแล้วนะครับแล้วก็เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วย อันแรกเนี่ยนะครับก็คือเอามาจัดการปัญหาเมื่อกี้ที่เราคุยกันว่า สินทรัพย์ส่วนใหญ่เป็นสินทรัพย์ที่มีคุณภาพ ไม่ขายไม่ขาดทุนแต่ถ้าถูกบังคับขายวันนี้แย่แน่ใช่ไหมครับเขาเลยออกสิ่งที่เรียกว่า
อืม
Bank Term Funding Program นะครับหรือ บี ที เอฟ พี เนี่ยมาจัดการนี้เลยคือบอกว่าถ้านะครับธนาคารขาดสภาพคล่องแล้วต้องถูกบังคับให้ต้องขายแล้วจะซวยใช่ไหม
อืม
งั้นเอานี้เดี๋ยว Fed เนี่ยจะตั้งโต๊ะรอเลยนะครับแล้วก็บอกว่าใครมีปัญหาเนี่ยเอาไอ้พวกสินทรัพย์พวกนี้เอามาวางเป็นหลักประกัน เดี๋ยว Fed เนี่ยจะตีราคาให้เท่ากับ par เลยไม่ใช่ market value ด้วย
อืม อืม
แล้วก็เอาเงินไปกู้ได้คือพูดง่ายๆคือเอาเงินมาเป็นหลักประกันแล้วก็เอาเงินกู้จาก Fed ไปใช้เอาไปขายคืนเงินฝากอะไรก็ว่าไปแต่ว่าไม่ต้องถูกบังคับขาย
อืม
งั้นพอไม่ถูกบังคับขายเนี่ยทุนก็ไม่ได้รับผลกระทบ
แล้วกู้ได้เต็มจำนวนด้วย
กู้ได้เต็มจำนวนด้วย
ไม่ต้อง mark to market
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจริงๆก็เป็น obvious นะครับคือถ้าเกิดปัญหามันคืออย่างนั้นถูกบังคับขายแล้วซวย Fed ก็เข้ามาช่วยซึ่งความเสียหายต่อ Fed ต่อ เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยก็จะน้อยมากใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
มันพันธบัตรรัฐบาลมันไม่เจ๊งแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ Fed ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแค่โฮไปจน maturity ก็ได้มูลค่ากลับคืนมาแล้วถึงแม้ว่าแบงก์จะไม่กลับมาซื้อคืนก็ตามนะเพราะฉะนั้นความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อรัฐเนี่ยก็จะน้อยมากเพราะฉะนั้นจริงๆต้องบอกว่า ปัญหารอบนี้จริงๆ เพราะมันมาจากสภาพคล่องไม่ได้มาจากคุณภาพสินทรัพย์ แล้วก็มาจากปัญหาเทคนิคด้วยเรื่องของการลงบัญชี
อืม
ดังนั้นจริงๆ การแก้ไขเนี่ยมันก็ค่อนข้าง obvious แล้วก็น่าจะ restore confidence ได้ค่อนข้างง่ายนะครับงั้นคนที่บอกว่าเฮ้ยจะมีธนาคารที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้ มีนั่งทับไอ้ hold to maturity portfolio หรือมี unrealized loss หรือการขาดทุนที่ไม่ได้บันทึกทางบัญชีเนี่ยจะโดนอีกไหม อันนี้ตอบได้เลยนะครับว่าอันนี้แก้ชะงักมากนะครับเพราะปัญหานี้นะครับปัญหาอื่นไม่ได้พูดถึง แต่ว่าถ้าปัญหานี้นะครับช่วยได้แน่นอน และยังบอกอีกนะครับว่ารัฐบาลนะครับคือ Treasury เนี่ยนะครับจะวางเงิน stop gap ไว้ให้อีก สองหมื่นห้าพัน ล้าน นะครับซึ่งอันนี้ก็ผ่านไอ้ Exchange Stabilization Fund ซึ่งออกมาในช่วงเอามาใช้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็มีบทบาทค่อนข้างมากในช่วงโควิดนะครับแล้วก็ fund เนี้ยนะครับข้อดีคือสามารถ leverage ได้ เอาไป สองหมื่นห้าพัน เนี่ยเผลอๆจะบวมขึ้นไปได้เป็น สองแสน ล้าน แล้วก็เหมือนว่าวางมาเลยว่าใครมีปัญหาจัดมาเดี๋ยว Fed จัดให้นะครับงั้นตรงนี้น่าจะ restore confidence ได้ อันที่ สอง ซึ่งโอ้หลายหลายคนบอกว่าอันนี้จะอาจจะ controversial เล็กน้อย ก็คือเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าได้แค่ สองแสนห้าหมื่น แล้วอีก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ทำไงเงิน access ไม่ได้นะ ยู เอส ดี ซี ซึ่งเป็น stable coin อันนึงเนี่ยก็บอกเลยว่าเฮ้ยฉันมีเงินเก็บไว้ที่แบงก์นี้อยู่ใช่ไหมครับมูลค่าของ ยู เอส ดี ซี ร่วงทันทีนะวันนี้ก็เหมือนกับจะมี การล่าแม่มดด้วย ตอนนี้ใน Twitter นี่ไล่มาหมดแล้วนะครับ บริษัทไหนมีเงินฝากกับธนาคารนี้เท่าไหร่เดี๋ยววันจันทร์เปิดมานี่แย่แน่นะครับเพื่อที่จะหยุดความเสี่ยงตรงนี้นะครับ เอฟ ดี ไอ ซี เนี่ยทำสิ่งที่บอกบอกว่าไม่ปกตินะครับคือปกติเนี่ยคือปล่อยให้แบงก์เจ๊งแล้วก็ insure แค่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญต่อบัญชี คราวนี้ประกาศ backstop เงินฝากทั้งหมด นะครับพูดง่ายคือแบงก์สองแบงก์ที่เจ๊งไปนะครับคือ Silicon Valley Bank ที่เจ๊งเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็ปิดไปอีกแบงก์หนึ่ง Signature Bank ที่นิวยอร์กที่เมื่อกี้นิวยอร์กพูดพูดถึงเนี่ยนะครับบอกว่า สองแบงก์เนี้ยถือว่าเป็น systemic risk คือเป็นความเสี่ยงเชิงระบบงั้นต้องเข้ามาแล้วก็ประกันเงินฝากทั้งหมด เพื่อที่จะหยุดความกังวลของของตลาดในแง่ว่าเอ๊ะแล้วจะลามไปหาใครไหมจะมีอะไรไหมนะครับงั้นตรงนี้ผมเชื่อว่าด้วยปัญหาณวันนี้นะครับสองมาตรการนี้ ได้ดีค่อนข้างเยอะเลย ก็คือมาหยุดความตระหนกของตลาด นะครับแล้วไอ้สิ่งที่จะลามไป tech อื่นๆสตาร์ทอัพ วี ซี ต่างๆณจุดนี้นะครับก็ช่วยหยุดได้ แต่ปัญหานะครับก็คือพอมันเหมือนฝีนะพอมันแตกปุ๊บเนี่ยคนก็จะเริ่มว่าเอ๊ะแล้วเดี๋ยวจะมีความน่ากังวลอย่างอื่นตามมาไหมนะครับนั้นความกังวลระหว่างธนาคารเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิด counter party risk ได้ คนก็ยังไม่ได้ คือเชื่อมั่นในประเด็นนี้ แต่ก็ยังตั้งถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะล้มท่าอื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับซึ่งไอ้ความไม่ไว้ใจความไม่แน่ใจเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้สภาพคล่องในระบบเนี่ยอาจจะเริ่มหายไปได้ เพราะว่าวันนี้ผมอยากจะไปปล่อยกู้ให้คนอื่นเนี่ยวันนี้ก็ต้องคิดหนักแล้วสมัยก่อนบอกว่าอุ้ยสภาพคล่องเยอะไม่ต้องห่วงความเสี่ยงต่ำวันนี้ต้องคิดหนักแล้วว่าเฮ้ยไปปล่อยกู้แล้วเดี๋ยวจะได้คืนไหมแบงก์มันจะโดนปิดอาทิตย์หน้าไหมใช่ไหมครับงั้นก็ expect ได้เลยว่าอย่างน้อยในระยะสั้นเนี่ยนะครับต้นทุนทางการเงินของธนาคาร แล้วก็การหมุนของเงิน แล้วก็สภาพคล่องในระบบเนี่ยอาจจะได้ผลกระทบบ้างนะครับจนกว่าคนจะกลับมาเชื่อมั่นอีกรอบหนึ่งนะครับว่าระบบธนาคารเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆ
อืม คำถามถัดไปคือแล้วอย่างนี้เพียงพอไหมครับทำสองอย่างหลักๆจะทำให้ หลีกเลี่ยงวิกฤตการเงินในสหรัฐได้ไหมครับ
คือผมคือผมเชื่อว่าณจุดนี้นะครับด้วยปัญหานี้เนี่ยนะครับแล้วก็ปัญหาที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดจากสภาพคล่องซะส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องของความมั่นใจนะครับงั้นในมาตรการที่ออกมาจัดการกับความเชื่อมั่นและความมั่นใจตรงนี้ช่วยหยุดปัญหานี้ได้แน่ๆ นะครับงั้นผมเชื่อว่าพอแต่ถ้านะครับมันลามไปหาปัญหาอื่นโดยเฉพาะยิ่งปัญหาเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ซึ่งวันนี้เราไม่เห็นนะฮะเพราะว่าต้องต้องยอมรับว่าภาคธนาคารของสหรัฐเนี่ยนะครับแข็งแกร่งกว่าเดิมค่อนข้างมากนะครับมีกระบวนการบริหารจัดการความเสี่ยงดีขึ้นเยอะนะครับสังเกตอันนึงก็คืออย่างเช่นราคาหุ้นเนี่ยวันนี้ร่วงมาจากพีคเนี่ย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ธนาคารนิ่งเลย
ครับ
นะครับหรือว่าในกลุ่มคริปโตเนี่ยหูร่วงมาขนาดนี้ธนาคารไม่ได้ผลกระทบเท่าไหร่ ราคาบ้านตอนนี้เริ่มลดลงมาแล้วนะครับแต่ธนาคารก็ยังไม่ได้ผลกระทบเท่าไหร่เพราะว่าไอ้การ leverage ความเสี่ยงอะไรต่างๆที่เคยเห็นแบบในอดีตเนี่ยมันมีน้อยลงไปเยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าการจัดการปัญหานี้นะครับมันค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันมีปัญหาชัดเจนปัญหาเทคนิคแค่ไปแก้จุดนิดเดียวมีบทบาทของธนาคารกลางเข้าไปจุดเนี่ยมันหยุดเลย แต่ถ้ามันลาม
แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องของเครดิต
ใช่ถ้าลามไปถึงปัญหาเครดิตหรือหนี้เสียเนี่ยผมว่าจัดการเยอะกว่านี้เยอะเลยเพราะว่า
หนี้เสีย ยากกว่า
สิ่งที่จะทำให้ Fed หรือ เอฟ ดี ไอ ซี เองเนี่ยต้องคิดหนักก็คือถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นใครจะจ่าย
อืม
ถูกไหมฮะเพราะมันจะเป็นภาระภาครัฐมันจะเริ่มมีปัญหาการเมืองปัญหาอะไรต่างๆตามขึ้นมาอย่างที่เมื่อกี้คุยกันนะครับไอ้การ bail out รอบนี้
อาจจะไม่มีต้นทุน
ต้นทุน ต้นทุนน้อยมากต้นทุนน้อยมากเพราะหลักทรัพย์มันมีคุณภาพดีมากนะครับแต่พอถ้ามันมีคุณภาพสินทรัพย์
หรือว่าต้นทุนน้อยมากโอเค
แย่ลงไปจริงๆเนี่ยไอ้นี่น่ากลัวนั้นณวันนี้ผมเชื่อว่าเอาอยู่แต่ว่าต้องจับตาดีๆครับว่ามันจะมีลามไปหาเรื่องของคุณภาพของสินทรัพย์ในทางใดทางหนึ่งไหมเช่นราคาบ้านหรืออะไรต่างๆแต่ว่าอันนั้นก็หวังว่าอาจจะอาจจะอาจจะไม่เกิดแต่ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนนะครับเวลาเราคุยกันก็จะถามว่าเอ๊ะไอการขึ้นดอกเบี้ยของ
อืม
Fed เนี่ยมันจะไปทำให้อะไรแตกหักเสียหายไหม
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างว่าเฮ้ยมันแตกหักเสียหายได้แต่ Fed ก็ยังมีเครื่องมือในการเข้ามาแก้ไขปัญหาในระยะสั้นได้อยู่
ครับ โอเค ก็ ฮะก็ประมาณนั้นก่อนครับเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้อยากผมอยากจะแชร์มุมมอง ซี อี โอ นิดหนึ่งนะครับจะมีผลกระทบอย่างไรต่อการวาง
ครับ
position สินทรัพย์ต่างๆนะครับก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ตลาดจับตามองวันนี้เรื่องแรกเลยนะครับคือ Fed จะเพิ่มดอกเบี้ยต่อหรือเปล่านะครับแล้วจะทำยังไงกับมาตรการ คิว ที
ครับ
นะครับอันนี้ base case ของเรานะครับเราคิดว่า คงจะปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ปรับขึ้นแรงเหมือนที่ตลาดเก็งก่อนหน้านี้นะครับห้าสิบ basis point บางส่วนในตลาดเชื่ออย่างนั้นอาจจะเป็นสักประมาณยี่สิบห้านะครับในการประชุมมีนาคมนะครับแต่ต้องบอกว่าวันนี้ก็เริ่มมีคนที่ออกมาคอว่าอาจจะไม่
เริ่มคอแล้ว
อาจจะไม่ปรับขึ้น
แต่ว่าเพราะเงินเงินเฟ้อเป็นปัญหาใหญ่จริงๆใช่ไหมก็ต้องต้องแก้ไขแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คงต้องมาหยุดไอ้เรื่องของ
ใช่
financial stability ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แต่ถึงแม้จะสมมุติเล่นๆว่า pause นะครับไม่ปรับขึ้นในรอบนี้นะครับสุดท้ายยังไงก็น่าจะต้องกลับมาปรับขึ้นอยู่ดีเพราะว่าปัญหาเงินเฟ้อนี่มันยังไม่จบนะครับก็เป็นอีกปัญหาที่สำคัญนะครับเรื่องของ คิว ที เนี่ยก็มีบางคนเชื่อว่าอาจจะหยุดทำหรือเปล่า นะครับคล้ายๆกับเหตุการณ์เมื่อเกิดที่ ยู เค นะครับปัญหาที่มันมีการเทขายบอนด์อย่างรุนแรงนะครับยิวพันธบัตรขึ้นแรงนะครับจากประเด็นเรื่องของ pension fund ที่มีการลงทุนผิดพลาดนะครับแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยทางการนะครับ Bank of England ต้องเข้าไปช่วยทำ คิว อี อีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เราคิดว่าสหรัฐจะจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ Fed คงไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่าอย่างแรกเลยกันนี้มันไม่ได้เป็นปัญหาตลาดพันธบัตรนะครับจริงๆ bond yield ของพันธบัตรกลับปรับลดลงด้วยนะครับลดลงแรงด้วยนะครับแล้วก็ดูเหมือนปัญหานี้มันค่อนข้างจะเฉพาะจุดนะครับแล้วก็อาจจะสามารถแก้ไขได้ไม่ไม่ยากขนาดนั้นนะครับงั้นคิดคิดว่า คิว ที ยังเดินหน้าต่อไปนะครับงั้นก็จะกลับมาคล้ายๆกับสิ่งที่ดร.พิพัฒน์พูดนะครับว่าเรายังจะเจอกับภาวะที่ดอกเบี้ยยังขึ้นได้ได้ต่อ นะครับแล้วก็จากดอกเบี้ยที่ขึ้นเยอะปีที่แล้วนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยขึ้นต่อปีนี้นะครับ คิว ที ยังดำเนินต่อไปเนี่ยคิดว่าการเติบโตเศรษฐกิจเนี่ยก็คงยังชะลอลงต่อเนื่องนะครับแล้วอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของ recession ได้นะครับเป็นลักษณะของ mild recession นะครับเรื่องของการที่เศรษฐกิจจะเรียกว่าทะยานขึ้นไปนะครับไม่ไม่ชะลอตัวลงเลยเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นน้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ดร.พิพัฒน์พูดไปนะครับพอเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย ทางแบงก์เองนะครับจากที่เขาดูกราฟล่างนะครับเรื่องของ reserve ของแบงก์เส้นสีแดงเนี่ยมันสูงกว่าในอดีตก่อนโควิดค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นที่มาว่ามันเป็นสภาพคล่องที่ไหลเข้ามาในตลาดการเงินนะครับคิดว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นปัจจัยช่วยที่น้อยลงนะครับทางแบงก์คงจะมีความระมัดระวังมากขึ้นประกอบกับด้านเงินฝากเนี่ยก็คงจะต้องขึ้นดอกเบี้ยบ้างนะครับให้เข้าไปใกล้กับ Money Market มากขึ้นเพื่อลดความเสี่ยงเรื่องของการไหลออกของ Deposit นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับประกอบกับสองกราฟบนนะครับซ้ายมือคือ lending standard ของ banking นะครับธนาคารต่างๆเข้มมากขึ้นนะครับแล้วก็ขวามือคือเรื่องของ การปล่อยกู้นะครับถ้าดูช่วงหลังนี้เริ่มมีการทยอย ชะลอตัวลงพอสมควรนะครับเราคิดว่าสุดท้าย base case ก็ประมาณนี้นะครับคือเศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างชัดเจนอาจจะมีความเสี่ยง recession แต่ว่าก็อาจจะถ้าเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไม่รุนแรงมากเพราะฉะนั้น position เรายังเหมือนเดิมนะครับก็คือ ให้ overweight สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับอย่างเช่น investment grade bond นะครับที่เราแนะนำให้ overweight ขึ้นมาสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่า bond yield มันลงไปแรงจริงนะครับสัปดาห์ที่ที่แล้วนะครับก็ลงไป สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุดไปต่ำกว่า สามจุดเจ็ด เนี่ยเรายังไม่แนะนำให้ซื้อเพิ่มเติมนะครับให้ชะลอการซื้อไปก่อนนะครับรอให้มันเด้งขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็ยัง overweight cash นะครับแล้วก็ทองคำนะครับสินทรัพย์เสี่ยงนะครับหุ้นไทยหุ้นเทศนะครับ high yield bond เรายังมีน้ำหนัก underweight อยู่นะครับอันนี้จะเป็นภาพภาพใหญ่ๆของการลงทุนนะครับก็ คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนนะครับสำหรับช่วงที่ค่อนข้างมีความผันผวนในช่วงนี้ นะครับก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากเริ่มลงทุนนะครับสามารถเปิดบัญชีได้กับ EDGE นะครับแล้วก็เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปนะครับ KKP Mobile ก็สามารถเปิดบัญชีได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile